หมู่หน้าบริเวณเวที โดยการถือป้ายจิตอาสา
สวัสดีค่ะพวกเรามัคคุเทศก์น้อย วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ดีกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมจิตอาสารอดอรักโลกค่ะ
หญิงเล็กนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
จุดแรกก็เป็น
ซึ่งวันนี้เราจะมาปลูกต้นไม้ร่วมมือกับ
การถ่ายภาพหมู่ของหัวหน้าส่วนราชการนะคะส่วน
ทางชุดของอสมตำบลนะครับ วันนี้นะก็จะมีความพร้อมที่จะ
ส่วนส่วนหน่วยงานหรือองค์กรใดที่ประสงค์อยากจะถ่ายรูปร่วมกับประธานก็
ทำกันนะครับจะ ปลูก ต้นไม้นะครับ
เตรียมตัวได้นะคะ
ตอนนี้ทุกคนก็มีความพร้อมที่จะปลูกกันแล้วนะครับ
นี่ก็
ถึงแม้อากาศจะร้อนเล็กน้อย แต่เราก็
ค่ะในการถ่ายภาพนี้ก็ขออนุญาตนะคะอย่า
มีความตั้งใจเหมือนเดิมที่จะปลูก ต้นไม้ในวันนี้ครับ
ไม่ควรจะให้ท่าน
กรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้
ณขณะนี้นะครับนสทแล้วก็ทางทีมงานอสมเองก็
ได้หนึ่งต่อสามคนแบบอยากอยาก
กำลังปลูกต้นไม้อยู่นะครับจะมีต้นอะไรบ้างครับพี่นี่
เอ่อมีต้นมะม่วงหิมพานต์ครับแล้วก็มีต้นไผ่แล้วก็ก้ามปูครับมีต้น
อ่า อ่า แล้วก็ต้นกำเก่าอะไร
อ่าใช่ครับ
อ่า ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็คือมีความตั้งใจแล้วก็สมัครคีกันมากครับที่จะปลูกต้นไม้นะครับ
แก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่
ครับขณะนี้ก็จบการทำจิตอาสารดรักโลกแล้วนะครับรดรักโลกเนี่ยก็คือการที่นักศึกษาวิชาทหารเนี่ยจะปลูกป่าหรือว่าทำอย่างอื่นเพื่อที่จะให้สิ่งแวดล้อม ในชุมชนเนี่ยหรือว่าในพื้นที่เนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นนะครับจะฟื้นฟู พื้นที่ของเรานะครับ
ครับแล้วก็จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ